สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังคงจะเคยได้ยินได้ฟังคำพูดที่ว่า สิ่งที่มองไม่เห็นใช่ว่าจะไม่มีนะครับ ทั้งนี้ก็เนื่องด้วยวิถีชีวิตของคนไทยเรานั้น มักจะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่มองไม่เห็น หรือสิ่งลี้ลับต่างๆ ทั้งตามความเชื่อความศรัทธา ตลอดจนขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆ ทั้งเป็นเรื่องราวที่เล่าขานสืบต่อกันมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายาย แม้แนวความคิดเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อจะเปลี่ยนไปบ้างตามยุคสมัย แต่ก็ดูเหมือนว่า คติความเชื่อต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องราวลี้ลับ จะยังคงเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของคนไทยเรามาจนทุกวันนี้ เรื่องราวที่จะบอกเล่าต่อไปนี้ จึงขอให้เป็นวิจารณญาณส่วนบุคคล เชื่อหรือไม่เชื่อ ก็ขอให้ถือว่าเป็นเรื่องเล่าเพื่อความบันเทิงก็แล้วกันนะครับ เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ ได้รับการบอกเล่ามาจากคุณสายพิน ซึ่งผู้เล่าเองก็ได้มีโอกาสไปเห็นสภาพทุ่งนาของครอบครัวคุณสายพิน และทุ่งนาแห่งนี้ก็คือที่มาของเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ครับ บนผืนนาอันอุดม ด้านทิศตะวันตกของผืนนาจะมีสระน้ำเก่าแก่ซึ่งอยู่คู่ผืนนาแห่งนี้มาช้านาน แต่ก็ได้มีการขุดเพิ่มและขุดลอกใหม่ในกาลต่อมา จึงเปิดให้เห็นรูตาน้ำขนาดใหญ่ตรงมุมก้นสระด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ขนาดกว้างพอที่เด็กจะลงไปได้ จะมีน้ำไหลเอื่อยเอื่อยออกมาตลอดเวลา แต่ก็เป็นที่น่าแปลกใจอยู่ว่า พอมีปริมาณน้ำมากพอก็จะไม่มีน้ำไหลล้นออกมาจากขอบสระ คือจะมีระดับน้ำเพียงพอขอบสระอยู่อย่างนั้น และในสระน้ำที่มีความลึกเกือบ 4 เมตรนั้น จะมีปลามากมายในทุกๆปีแหวกว่ายในสระที่ไม่เคยเหือดแห้งตลอดทั้งปี ในปีที่ผ่านมาได้มีคนมาขอเหมาสระเพื่อที่จะสูบน้ำเอาปลา ซึ่งก็ตกลงกันได้ในราคา 3,000 บาท จากนั้นผู้เหมาสระก็นำเครื่องสูบน้ำ2เครื่อง ตลอดจนอุปกรณ์ต่างๆในการจับปลา พร้อมด้วยผู้คนที่มาช่วยกันจับปลาอีก 5-6 คน ด้วยขนาดสระน้ำที่กว้างและลึกพอสมควร จึงทำให้การสูบน้ำในครั้งนี้ใช้เวลาเกือบ2 วันเลยทีเดียว เท่าที่สังเกตเห็นนั้น แม้ว่าปริมาณน้ำในสระจะลดลงจนเห็นก้นสระ แต่ก็ยังมีน้ำไหลซึมเอื่อยๆออกมาจากรูตาน้ำนั้นตลอดเวลา จนคณะผู้เหมาสระต้องคอยเอาขี้โคลนเข้าอุดรูตาน้ำนั้นไว้ แม้กระนั้นก็ยังมีน้ำซึมออกมาอยู่อย่างนั้น แม้จะซึมออกมาช้าๆแต่ก็ทำให้มีปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนต้องบอกให้อีกคนคอยเอาขี้โคลนปิดรูตาน้ำนั้นอยู่เรื่อยๆจึงต้องปล่อยให้เครื่องสูบน้ำต้องทำงานติดต่อกันอย่างต่อเนื่อง เมื่อน้ำแห้งจนเห็นว่าจะจับปลาได้แล้วผู้เหมาสระก็สั่งให้ดับเครื่องแล้วก็ต่างพากันลงจับปลากันอย่างสนุกสนานส่วนปลาที่หลากหลายที่มองเห็นมากมายอยู่ในสระนั้นก็ต่างพากันกระโดดลื่นไหลไปมาเหมือนว่าจะหนีตาย จนผู้เหมาสระหัวเราะร่าหน้าบานอยู่ตลอดเวลาพรางก็ตะโกนให้ลูกน้องเร่งจับปลาให้ได้มากๆจนจำนวนปลานั้นใกล้จะหมดลง และในขณะที่ทุกคนกำลังสนุกสนานกับการจับปลาในช่วงใกล้จะหมดนั้น ก็สังเกตเห็นว่า มีน้ำค่อยๆไหลออกมาจากรูตาน้ำจนทำให้มีปริมาณน้ำเพิ่มขึ้น ทางผู้เหมาสระจึงสั่งให้ติดเครื่องสูบน้ำขึ้นอีกเพื่อจับปลาจำนวนที่เหลืออีกเพียงไม่กี่ตัวและคิดว่าคงจะมีปลาที่อยู่ในโคลนตมอีกซึ่งจะต้องคุ้ยหาเอาให้หมด พอเครื่องสูบน้ำทำงานไปได้สักพักก็ปรากฏว่าเครื่องยนต์นั้นดับลงโดยไม่มีใครไปดับเครื่องจึงทำให้ทุกคนนั้นแปลกใจมาก และหนึ่งในจำนวนของผู้จับปลาได้สังเกตเห็นว่าที่ปลายท่อสูบน้ำนั้นมีปลาตัวหนึ่งซึ่งมีขนาดใหญ่และมีลักษณะแปลกไปจากปลาธรรมดาที่กำลังพากันจับอยู่นี้มีสีเหลืองทองดวงตาสีแดงกำลังเอาลำตัวเข้าปิดกั้นปากท่อสูบน้ำจนเป็นเหตุให้เครื่องสูบน้ำนั้นดับลง พอชายคนนั้นวิ่งเข้าไปเพื่อจะจับเอาปลาตัวนั้นก็กระโดดมุดโคลนหายไปทางรูตาน้ำ และเมื่อเห็นว่ามีน้ำไหลออกมาจากรูตาน้ำและมีปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆชายคนดังกล่าวก็แสดงอาการไม่พอใจ แล้วตะโกนไปทางรูตาน้ำนั้นว่า เหมาซื้อทั้งสระแล้ว ยังจะหวงอีกเดี๋ยวกูจะจับเอาให้หมดไม่ให้มีเหลือเลยแม้แต่ตัวเดียว พอพูดขาดคำก็มีอาการชักกระตุกแล้วล้มลงหัวขมำทิ่มลงไปในโคลนแล้วชักกระตุกอยู่อย่างนั้น เมื่อพรรคพวกที่ร่วมจับปลาเห็นดังนั้น ก็ต่างรีบพากันเข้าไปนำร่างของชายคนนั้นขึ้นจากโคลนอย่างทุลักทุเล เมื่อจะทำการติดเครื่องอีกเครื่องก็ไม่ติดจึงได้ไปติดเครื่องสูบน้ำอีกเครื่องหนึ่งก็ไม่ยอมติดเช่นเดียวกัน เมื่อนำร่างของชายคนนั้นขึ้นมาได้แล้วก็พากันนำน้ำมาล้างโคลนออกพอให้ลืมตาอ้าปากหายใจได้บ้าง แต่อาการของชายคนนั้นก็ยังชักกระตุกตัวเกร็งอยู่อย่างนั้นสันยังมีอาการปากบิดปากเบี้ยวจนหน้าตาผิดรูปจะพูดก็พูดไม่ได้ถามก็ไม่รู้เรื่องจนต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล เพียงไม่กี่นาทีที่นำร่างของชายคนนั้นขึ้นมาจากสระ พอหันไปดูสระอีกทีหนึ่งก็ปรากฏว่ามีปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นเต็มเปี่ยมถึงขอบสระจนต้องทำให้ทุกคนตกตะลึงจึงต้องยกเลิกการสูบน้ำจับปลาต่อไปอีกซึ่งก็ได้ปลาจำนวนมากมายคุ้มค่ากับการเหมาสระเป็นที่น่าพึงพอใจ เมื่อหมอได้ทำการตรวจอาการของชายคนดังกล่าวนั้นก็ไม่พบว่ามีโรคภัยไข้เจ็บแต่อย่างใด จึงให้ความเห็นไปในทางการทำงานจนทำให้กล้ามเนื้อเส้นเอ็นเกิดการเกร็งแล้วก็จัดยาให้มากินที่บ้าน เมื่อกลับจากโรงพยาบาลแล้วมานอนกินยาตามที่หมอจัดให้ที่บ้าน อาการที่เป็นอยู่ก็ไม่มีทีท่าว่าจะดีขึ้นจนล่วงเลยเวลามาเป็นเดือนอาการก็ยังคงเป็นอยู่อย่างนั้น ต่อมาผู้เหมาสระได้มาเยี่ยมดูอาการของชายคนนั้นที่บ้านและได้เล่าความฝันของแกให้ฟังว่า คืนที่ผ่านมาแกได้ฝันว่ามีตาปะขาวคนหนึ่งมาหาแล้วบอกว่า มันไม่รู้จักพอ มันโลภกูจะให้ก็เท่าที่กูจะให้ได้ที่จะให้ก็คือปลาตัวที่ถึงคาดส่วนปลาที่ยังไม่ถึงคาดกูก็ไม่ให้ถ้ามันอยากจะหายจากอาการที่เป็นอยู่นั้นก็ให้มันจัดดอกไม้ธูปเทียนไปขอโทษขอขมาต่อกูถ้ามันไม่ทำตามที่บอกมันก็จะมีอาการเป็นอยู่อย่างนี้ตลอดไป เนี่ยดีนะที่กูยังไม่อยากเอาชีวิตมัน จากนั้นตาปะขาวก็หายวับไป หลังจากเล่าความฝันให้ชายคนนั้นพร้อมทั้งภรรยาและญาติญาติฟังแล้วแต่ทั้งเขาและภรรยานั้นก็บอกปฏิเสธที่จะทำตามที่บอกเพราะว่าไม่เชื่อตามความฝันที่ผู้เหมาสระเล่าให้ฟังได้แต่บอกว่าการเจ็บป่วยถ้ามันจะเป็นมันก็เป็นเดี๋ยวนี้มันยุคสมัยใหม่แล้วอย่าไปงมงายกับเรื่องดังกล่าวนั้นเลยเจ็บป่วยอะไรมันจะไปสู้หมอที่โรงพยาบาลกินยาไปเรื่อยๆก็คงหายละ เมื่อได้เยี่ยมดูอาการและบอกเล่าความฝันแล้วผู้เหมาสระก็ได้กลับไป จากนั้นชายที่เจ็บป่วยก็นอนกินยารักษาอาการที่หมอจัดให้ต่อไป จนล่วงเลยเข้าเกือบ3 เดือนอาการก็เป็นอยู่อย่างนั้นไม่มีอาการทุเลาเบาบางลงแต่อย่างใดจนรู้สึกอ่อนใจกับการนอนกินยาที่บ้านเพราะแต่ละวันนั้นแม้จะอ้าปากกินข้าวกินน้ำและกินยาหรือแม้แต่จะถ่ายหนักถ่ายเบาก็ลำบากไปหมดจนรู้สึกท้อใจ เมื่อนานวันเข้าเห็นว่าการนอนกินยาที่บ้านไม่ช่วยให้อาการที่เป็นคลี่คลายหายไปแต่อย่างใดก็เลยตกลงใจจะทำตามที่ตาปะขาวบอกผู้เหมาสระในความฝัน เช้าวันต่อมาก็ได้จัดหาดอกไม้ธูปเทียนเพื่อจะไปทำพิธีขอขมาที่สระน้ำแล้วก็พร้อมใจกันเดินทางไปทั้งตัวเขาภรรยาตลอดทั้งญาติญาติอีก 4-5 คนนำเขาขึ้นรถไปยังสระน้ำที่ไปเหมาสระสูบน้ำจับปลาดังกล่าวนั้น เมื่อมาถึงสระน้ำดังกล่าวก็นำชายคนที่ป่วยตั้งเครื่องบูชาแล้วทำพิธีขอโทษขอขมา ที่ได้คะนองปากพูดจาลบหลู่ด้วยความประมาทรู้เท่าไม่ถึงการ ก็เป็นที่น่าอัศจรรย์ใจเพราะเพียงไม่กี่นาทีหลังจากทำพิธีขอขมาเสร็จสิ้น อาการปากบิดปากเบี้ยวตัวเกร็งของชายคนนั้น ก็ค่อยๆกลับคืนสภาพเดิมจนเป็นปกติจนชายผู้นั้นดีใจกระโดดร้องขึ้นแล้วก้มกราบแล้วกราบอีกปากก็พร่ำขอขมาซ้ำๆซากๆอย่างละล่ำละลัก ลูกยอมแล้วลูกยอมแล้วเข็ดแล้วเห็นแล้วรู้แล้ว ต่อไปจะไม่ลบหลู่สบประมาทปู่อีกแล้ว พลางก้มกราบปลกปลกอยู่หลายครั้ง ทั้งครอบครัวภรรยาและญาติญาติก็ต่างปิติยินดีโล่งอกไปตามๆกัน ต่อมาเมื่อกลางปีพ.ศ. 2562 ซึ่งขณะนั้น คุณสายพินได้ไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพแล้ว ในคืนหนึ่ง ขณะที่กำลังนอนหลับอยู่นั้นได้ฝันไปว่า คุณสายพินกำลังเดินอยู่ท้องนาที่บ้าน ท้องนาหน้าฝนเดือนสิงหาคม ชุ่มฉ่ำเขียวขจีด้วยต้นข้าว ประดับท้องทุ่งนาให้ดูเหมือนดังทุ่งมรกตอันอุดม น้ำในนาใสเย็นเห็นปลาแหวกว่ายไปมาอย่างเพลินตา ตาลคู่ยืนต้นท้าแดดลมข้างขอบสระดูสงบและร่มเย็น คุณสายพินเดินเพลิดเพลินกับสภาพท้องนาด้วยความปิติกับผลิตผลของผืนนาที่กำลังจะให้ผลอีกไม่กี่เดือน แล้วก็มาหยุดอยู่ข้างริมขอบสระน้ำพลันก็ได้ยินเสียงคลืนคลืนตูมตามตูมตามของน้ำในสระ เมื่อหันมองลงไปก็เห็นพญานาคตนหนึ่งขนาดต้นตาลส่วนปลายที่อยู่ข้างๆขอบสระ มีสีเหลืองทองกำลังแกว่งหัวเอาหางตีน้ำแล้วก็หมุนลำตัวกลับไปกลับมา จนดินโคลนในท้องสระขุ่นครักขึ้นมาเต็มผืนสระเสียงน้ำคลืนคลืนกระจายซ่านเซนพร้อมกับอาการพิโรธของพญานาคซึ่งอาการพิโรธโกรธแค้นของพญานาคนั้นยังความประหลาดใจให้แก่คุณสายพินซึ่งได้แต่จ้องมองดูโดยไม่มีความรู้สึกตื่นกลัวแต่อย่างใด ในขณะที่คุณสายพินกำลังยืนจ้องมองดูด้วยความสงสัยอยู่นั้น หูก็ได้ยินเสียงเดินอยู่ข้างๆเมื่อหันไปดูก็ได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่งแต่งกายด้วยผ้าถุงและผ้าสบายสีเขียวมีประกายสีทองดูเลื่อมพรายสวยงามคอก็มีสร้อยอระยะทองคำและมีกำไลสวมอยู่ที่ต้นแขนทั้งสองข้างซึ่งก็เป็นทองคำเช่นเดียวกันยืนยิ้มอยู่ใกล้ๆแล้วก็ได้ยินเสียงจากผู้หญิงคนนั้นว่า ท่านโกรธมากเพราะว่ามีคนมาปัสสาวะรดหัวท่าน ยังไม่ทันที่คุณสายพินจะซักถามอะไรร่างของผู้หญิงคนนั้นก็พลันหายไป และเมื่อหันกลับไปมองพญานาคที่กำลังกวนน้ำในสระให้ขุ่นอยู่นั้นก็ปรากฏเห็นพญานาคอีกตนหนึ่งโผล่ขึ้นมาข้างๆพญานาคตนนั้น แต่พญานาคที่โผล่ขึ้นมาทีหลังนั้นมีสีเขียวประกายทองสวยงามเช่นเดียวกันเมื่อโผล่ขึ้นมาแล้วก็หันหน้ามาทางคุณสายพิน คล้ายจะบอกว่าเขาคือผู้หญิงคนที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ แล้วพญานาคทั้งสองก็ดำน้ำหายไป เมื่อคุณสายพินตื่นขึ้นมา ก็ทบทวนความฝันของตัวเองด้วยความแปลกใจ พลางก็คิดว่าที่ตนเองฝันแบบนี้จะบอกถึงเรื่องราวอันใดเกี่ยวกับทางบ้านหนอหรือว่าทางบ้านจะมีเหตุการณ์อันใดเกิดขึ้น ด้วยความกังวลใจจึงรีบโทรศัพท์ไปถามทางบ้าน แม่ มีคนไปทำอะไรที่ไม่ดีที่สระนาของเราไหม แม่ก็ถามกลับมาว่าเอา เขาไปทำอะไรล่ะ มีใครไปปัสสาวะลงในน้ำที่สระนาของเราไหม แม่ก็ถามอีกว่าเอา รู้ได้อย่างไรล่ะ แล้วคุณสายพินก็เล่าความฝันของตัวเองให้แม่ฟังทั้งหมด เมื่อแม่ฟังความฝันที่คุณสายพินเล่าให้ฟังแล้วก็นึกขึ้นมาได้ว่า เมื่อ6-7 วันที่ผ่านมานั้นมีคนมาบอกว่าในวันที่พ่อแม่ไม่ได้ไปเฝ้านานั้นได้มีเด็ก3 คนแอบไปตกเบ็ดในสระ แต่ก็ไม่ได้ปลากลับบ้านแม้สักตัวเดียวและเมื่อกลับไปถึงบ้านแล้วเห็นบอกว่ามีเด็กคนหนึ่งไม่สบายตั้งแต่กลับไปถึงบ้าน จวบจนวันนี้ก็ยังไม่หายเลยได้ยินแต่เสียงร้องไห้อยู่ทั้งวันทั้งคืน จึงคิดในใจว่า หรือว่าจะเป็นเพราะเด็กพวกนั้นมาปักเบ็ดแล้วมาทำอะไรที่ไม่ดีในสระน้ำนั้น คุณสายพินก็เลยบอกแม่ว่า ลองไปถามเขาดูนะ เผื่อเขาไปทำอะไรที่ไม่ดีตามที่ได้ฝันนั้น ถ้าเขาได้ทำจริงๆก็ลองบอกให้เขาแต่งขันห้ามาทำพิธีขอขมาดูนะ เพื่อจะหายจากอาการที่เป็น เมื่อคุณแม่ของคุณสายพินได้ไปเยี่ยมดูอาการของเด็กคนที่ไม่สบายคนนั้น จึงได้ซักถามเกี่ยวกับการไปตกเบ็ดที่สระนา ว่าได้ไปทำอะไรบ้าง แล้วเด็กคนนั้นก็ได้เล่าให้ฟังว่า ในขณะที่เขากับเพื่อนอีก2 คนกำลังตกเบ็ดอยู่จุดของใครของมันบนขอบสระนั้นเขาเกิดปวดปัสสาวะขึ้นมาก็เลยถลกขากางเกงยืนปัสสาวะลงในน้ำสระตรงที่ตัวเองยืนอยู่ ทางฝ่ายเพื่อนทั้งสองที่อยู่ฝั่งตรงข้ามต่างก็ตะโกนบอกว่าเฮ้ยทำไมมึงไม่ขึ้นไปปัสสาวะนอกขอบสระวะ ทำแบบนี้เดี๋ยวก็ไม่ได้ปลาสักตัวหรอก เขาก็บอกว่า เฮ้ยเอามันตรงนี้แหละวะสะดวกดีจะถูกหัวใครก็ช่างหัวมันเถอะ ในขณะที่กำลังตะโกนตอบเพื่อนพลางยืนปัสสาวะอยู่นั้น สายตาที่กำลังมองดูน้ำในสระก็มองเห็นงูขนาดใหญ่กว่าโคนขาของเขามีสีเหลืองทองและมีหงอนสีแดงและดวงตาแดงก่ำ โผล่หัวขึ้นมาด้วยความมุ่งร้ายเมื่อเด็กทั้งสามซึ่งก็เห็นด้วยกันทั้งหมดก็ตกใจกลัวร้องเอะอะตะโกนบอกกันแล้วก็ทิ้งคันเบ็ดวิ่งหน้าตั้งตามคันนาหน้าตาลนลานซีดเผือดวิ่งพลางปากก็ร้องโวยวายโดยที่มีงูใหญ่นั้นเลื้อยไล่ตามหลังอย่างกระชั้นชิดจนใกล้จะพ้นเขตที่นางูนั้นจึงหายไป เมื่อวิ่งกระหืดกระหอบลิ้นห้อยถึงบ้านแล้วก็ละล่ำละลักเล่าให้แม่ฟังซึ่งก็ได้รับการตำหนิติเตียนจากพ่อแม่และญาติๆที่เข้ามาถามไถ่พอสมควร พอผ่อนคลายหายเหนื่อยบ้างแล้วก็เกิดปวดปัสสาวะขึ้นมาจึงเดินไปยืนปัสสาวะข้างๆรั้วบ้านสักพักก็ได้ยินเสียงร้องไห้และโวยวายขึ้นว่าแม่ผมเยี่ยวไม่ออก แล้วก็เดินกุมท้องร้องไห้กลับมาแถมมีอาการตัวร้อนจับไข้ แล้วนอนตัวเกร็งร้องไห้ทุรนทุรายด้วยความทรมานจากอาการปวดปัสสาวะดูน่าเวทนา ฝ่ายพ่อแม่เมื่อเห็นว่าอาการของลูกชายไม่น่าไว้วางใจจึงได้นำส่งโรงพยาบาล เมื่อหมอตรวจอาการก็ไม่ปรากฏว่ามีโรคภัยร้ายแรงใดๆนอกจากอาการไข้และอาการปวดปัสสาวะ จึงจัดยาให้มากินที่บ้าน แต่อาการก็ยังเป็นอยู่อย่างนั้นจนต้องทรมานมาถึง 6-7 วัน ฝ่ายพ่อและแม่ก็กระวนกระวายใจไม่รู้จะหาทางช่วยลูกชายได้อย่างไร อุตส่าห์เสาะหายาสมุนไพรมาต้มให้กินทราบว่าอยู่ใกล้ไกลสักปานใดก็ดั้นด้นไปเพราะความรักและห่วงใยลูกนั่นเอง แต่เมื่อนำมาต้มให้กินแล้วก็ไม่มีอาการผ่อนคลายหายไปแต่อย่างใด และก็ดูเหมือนว่าจะยิ่งเพิ่มอาการให้เป็นหนักขึ้นไปอีกเพราะดื่มน้ำยาต้มสมุนไพรก็คือการดื่มน้ำให้มากขึ้นนั่นเองจึงทำให้แน่นท้องทรมานยิ่งขึ้น เมื่อคุณแม่ของคุณสายพินทราบเรื่องราวความเป็นมาแล้วก็ได้กล่าวกับพ่อแม่ของเด็กคนนั้นว่า เอาอย่างนี้นะ ฉันขอพูดหน่อย อย่ามองว่าเป็นเรื่องราวงมงายเลยนะ เพราะเท่าที่ฟังเรื่องราวตลอดจนการดูแลรักษาอาการแล้วก็ดูเหมือนว่าอาการไม่มีทีท่าว่าจะทุเลาเบาบางลงเลยแต่อย่างใด ฉันอยากจะขอแนะนำแนวทางหนึ่งถ้าหากเห็นว่าน่าจะลองทำดูก็รีบทำแต่ถ้าไม่เห็นด้วยจะไม่ทำตามคำแนะนำก็สุดแท้แต่พ่อแม่ของลูกนะ ฉันก็เพียงเห็นว่าหมดหนทางแล้วจึงขอแนะนำ ส่วนจะทำตามหรือไม่นั้นก็ลองพิจารณาปรึกษากันดู แล้วคุณแม่ของคุณสายพินก็ได้เล่าความฝันให้ฟังและได้กล่าวในตอนท้ายว่า คืออย่างนี้นะ ฉันสงสัยว่าที่เด็กมันไปตกเบ็ดแล้วไปปัสสาวะรดหัวพญานาคตามที่ลูกฉันฝันน่ะ แล้วก็งูใหญ่ไล่นั้นน่ะ น่าจะเป็นสาเหตุให้เด็กมีอาการอย่างที่เป็นอยู่นี้ ฉันจึงอยากให้ผู้เป็นพ่อและแม่นำลูกไปลองทำพิธีขอขมาที่สระนาของฉันดู ให้แต่งขันห้าไปด้วยเพื่อจะดีขึ้น ฝ่ายพ่อแม่ของเด็กคนนั้นเมื่อรับฟังคำแนะนำและทบทวนเหตุการณ์ที่ลูกชายประสบมาแล้วก็พร้อมใจกันรับปากว่าจะทำตามคำแนะนำเพราะเห็นว่าไม่มีหนทางใดอีกแล้ว เมื่อพาลูกชายไปถึงสระน้ำที่นาก็นำขันห้าที่ประกอบด้วยดอกไม้5คู่เทียน5คู่ที่เตรียมไปแล้วก็กล่าวคำขอขมา ข้าแต่เจ้าที่เจ้าทางปู่ย่าผู้เป็นใหญ่ในสระน้ำผืนนาแห่งนี้ข้าน้อยซึ่งเป็นพ่อและแม่ได้พาลูกชายที่ได้กระทำการอันไม่เหมาะสมไม่ควรต่อท่านมาเพื่อขอขมาซึ่งบัดนี้ได้สำนึกผิดที่ได้กระทำต่อท่านด้วยความคะนองไม่แยกแยะผิดชอบชั่วดีจนเป็นเหตุให้ท่านขุ่นเคืองแล้วขอให้เจ้าที่เจ้าทางปู่ย่าได้โปรดอดโทษอโหสิกรรมให้ด้วยเถิดบัดนี้ลูกเชื่อแล้วว่าท้องนาและสระน้ำแห่งนี้มีเจ้าที่เจ้าทางปู่ย่าปกครองดูแลอยู่และจะไม่ประมาทลบหลู่ต่อท่านอีกขอได้โปรดรับรู้ถึงการสำนึกผิดและขอขมาจากลูกชายตลอดจนพ่อและแม่ในครั้งนี้ด้วยเถิด หลังจากทำพิธีขอขมาได้สักครู่พลันลูกชายก็ปวดปัสสาวะขึ้นมาแล้วออกไปยืนปัสสาวะก็ได้ยินเสียงร้องด้วยความดีใจว่าแม่ ผมเยี่ยวออกแล้ว พลางหันหน้ามาทางพ่อและแม่ด้วยอาการลิงโรดดีใจ ผู้เล่าเคยได้ยินได้ฟังคำบอกเล่าจากพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตลอดทั้งฆราวาสผู้ปฏิบัติธรรมว่า ในโลกของเรานี้บางแห่งก็มีสิ่งเร้นลับซ่อนอยู่หรือที่กล่าวว่ามีมิติซ้อนมิติอยู่เช่นมีมิติของคนบางบทภูตผีโอปาติกะหรือแม้แต่พญานาคจึงไม่ควรประมาทต่อการเป็นอยู่ สิ่งที่มองไม่เห็นใช่ว่าจะไม่มีไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านตลอดไป ขอขอบพระคุณครับ